สวัสดีค่ะ
เอาใหม่สิ
สวัสดีค่ะพวกเราฮาเปิล
ช่อง เอ้ย
เฮ้ยเขาเป็นตัวเล็ก
เอาพูดเป็นเรื่องเป็นราวก่อนวันนี้มุกตาจะมาทำอะไรคะ
ไปทำ
วันนี้มุกตาจะเฮ้ยอะไรอะ วันนี้เราจะ
เฮ้ยบ้าไม่หาย
โอ้เกือบล่ม ไม่ อ่ะนะคะได้ มุมใหม่นะคะใช้อะไรกว่าเดิมแล้วนะคะ มุมนี้นะคะ เอฟ ซี นะคะ
ต้องทำแบบนี้เป็นหลุด
เราจะทำร้านตรงนี้นะคะเนี่ย เราจะตัดต้นไม้นี้ออกให้หมดใช่ไหม
อันนี้ทุกคนนี้ทุกคนแบบนี้เนี่ย
นะคะ ด้านนี้ด้านหน้าของบ้านนะคะ เออด้านหน้าของบ้านนะคะจะจะติดกับโรงโรงอะไรนะ บริษัท power นะคะเมทริกนะคะนะคะ ส่วนด้านนี้นะคะ
นี่คืออะไรอ่ะ
จะเป็นคอนโดว่ะ
อ่ะ
เออไปยังโรงแรม
เขาเรียกโรงแรมอะ
ค่ะนะคะซึ่งสุดซอยเลยนะคะ
รายวันรายเดือน
สุดซอยจะไปถึงเซเว่นนะคะไม่มีร้านขายน้ำนะคะ
ฮะ
นี่
หินหิน
มานี่มานี่ขึ้นมานี่ก่อน
มาเร็ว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 มาทางนี้เลย
อันนี้ก็โดดเอวขับรถแบบนี้
อ่า
นี่ ติ๋ง
ก็เดินมา
เจ็บก้นมาก
นี่
ที่ต้นผมนับบังนะ
เอาละ
หนึ่งสามสี่
นะคะ ตรงนี้นะคะเราจะเทเทพื้นนะคะปรับให้ระดับเท่ากับถนนนะคะ
สี่ห้า
เอฟ ซี ตั้งแต่ด้านหน้าบ้านนะคะเนี่ยด้านหน้าบ้านนะคะ เนี่ยนะคะ
เอาไปใส่ฝั่งนู้น
ฮะ
ใส่ฝั่งนู้น
ไม่ใช่ปรับพื้น
เออ
แบบด้านหน้าบ้านนะคะ มาถึงตรงมุมสามเหลี่ยมนี้นะคะ ตลอดแนวนะคะเราจะโต๊ะของเรามาตั้งตรงนี้นะคะแล้วจะให้ช่างมานะคะ มาทำหลังคาให้นะคะตรงนี้นะคะติดหลังคาให้เนาะนะคะ ก็คุยกับป้าจุ่งแล้วนะคะส่วนด้านนี้ก็จะเป็น คอนโดเหมือนกันนะคะ เอฟ ซี ด้านหลังของเรานะคะเนี่ย อ่าเดี๋ยว เอฟ ซี จะมองไม่เห็นภาพแล้วนะคะ นะคะ มันจะอยู่ตรงมุมนี้นะคะ เอฟ ซี ตรงมุมนะคะร้านเราอยู่ตรงนี้ ใครมาด้านนี้ก็จะเห็นเรา ใครที่ผ่านมาด้านนี้ก็จะเห็นเราเพราะด้านนี้ก็เป็นด้านในนี้ก็มีคนพักเต็มนะคะ ค่ะไม่มีร้านขายน้ำนะคะด้านนี้ไม่มีร้านขายน้ำเลยค่ะ ส่วนมุมนี้ก็ไม่มีร้านขายน้ำเหมือนกันจนสุดซอยไปถึงเซเว่นนู่นเลยนะคะ นู่นเลยนะคะ เย็นๆก็จะมีคนเดินออกกำลังกายแล้วนะคะไม่ได้วิ่งนะคะเดินนะคะ ค่ะนะคะ ส่วนพนักงานบริษัทเนี่ยก็จะเปิด ทำการถึงวันจันทร์ถึงวันเสาร์วันเสาร์นี้ครึ่งวันนะคะวันอาทิตย์จะหยุดนะคะพรุ่งนี้เขาจะหยุดกัน นะ นะคะส่วนต้นไม้ที่มุมนี้นะคะกำแพงประจุงให้ย้ายนะคะ เราจะตัดทิ้งแล้วก็เอาเอารากนะคะที่มันเป็นตอเนาะนะคะไปปลูกมุมด้านนู้นนะคะตรงนู้นเลยนะคะ เราจะทำร้านเล็กๆขึ้นตรงนี้แหละค่ะนะคะ เอฟ ซี
หนึ่งต้นหนึ่งต้นหนึ่งต้น
อย่างน้อยนะคะ
หนึ่งต้นหนึ่งต้นหนึ่งต้น
ลูกค้า ลูกค้ามาทางไหนก็จะเห็นหมดนะคะเห็นเราหมดเลย เราได้เปรียบตรงที่ว่าเห็นทุกมุมนะคะ
หนึ่งต้นหนึ่งต้นน่ะคุณแม่คะเป็นหนึ่งต้นหนึ่งต้นหนึ่งต้น
ค่ะนะคะ เนี่ย อะไรอะ
คอนโดเช่า ฟอ
ฟอร์ม
ปอ
พร้อมเฟอร์นิเจอร์
เจอ
ฟอร์มเฟิร์ม
พร้อมเฟอร์
เจอ
มา
ใหม่
เจอใหม่
ชั้นสอง
สาม
ทับหนึ่งเก้า
ทับหนึ่งเก้า
หนึ่งเก้า
อ่า
นี่เหรอ
ใช่ น่าจะว่างห้องเดียวหรือเปล่า
อืม
นะคะ
น่าจะว่างอยู่หนึ่งห้อง
นอกนั้นก็เต็มนะคะ เอฟ ซี เพราะรถเข้าออกตลอดนะคะ ค่ะนะคะก็ ปกติมีจากห้องนึงว่าที่เพิ่นหิวน้ำเนาะนะคะเนี่ย
อ่า
แม่ให้ดูนะแม่ให้ดูนะ
เราเอาแค่ลูกค้าตึกละสามห้องตึกละห้าห้องหกห้องก็พอเนาะนะคะ ที่เหลือเพื่อนก็จะกระจายลูกค้ากันไปเองนะคะสำหรับ
อารมณ์บ่จอยอารมณ์บ่จอยเอ้ยดูสิคำมาแต่สายอารมณ์บ่จอยอารมณ์บ่จอย
สงสารคนแถวนี้มากเลย
ต้องทำแบบนี้
<laughs> มุกตา ช่วงนี้ไม่มีรถอ่ะ <laughs> ลุกมายายายมุกลุกเดี๋ยวนี้เลย
ตั้งแต่ไม่มีคืน
ฮะ
ทำไง
อารมณ์บ่จอยอารมณ์บ่จอยเอ้ยดูสิคำมาแต่สาย
อันนี้มาอะไรเนี่ย
ฮะ
มารีวิวหรือมาอะไรเนี่ย
ฮะ
มารีวิวหรือมาเต้น
นี่ไงก็รีวิวไง
<laughs> พรุ่งนี้เราจะเริ่มเลยนะคะ เอฟ ซี เนาะนะคะ ก่อนนะคะเพราะว่าส่วนร้านเราจะเปิดหลังจากกลับมาจากจำปาดงนะคะกลับมาจากบึงโขงหลงเนาะนะคะก่อนนะคะพาน้องมุกตาไปหาหมอที่สกลนครก่อนเนาะนะคะแล้วก็จะขนของที่เหลือกลับบ้านเราด้วยนะคะแล้วก็ของที่เหลือมาที่นี่นะคะ
ไปดูมัน
อ่ะ ของที่เกี่ยวกับตัวร้านเรามาที่นี่นะ
ได้ไปไหนนะ
มุกตาก็ไปหาหมอโรคหัวใจเหมือนเดิม
ไปโรงพยาบาล
หมอนัดนะคะต้องไปนะคะ
ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกลุกขึ้น
ซึ่งถ้าเราจะย้ายน้องมาเอยก็มันมันจะจบแล้วค่ะ เอฟ ซี นะคะเพราะว่า คุณหมอจะปิดการเป็นคนไข้ของโรงพยาบาลนะคะศูนย์หัวใจของสกลนครนะคะเพราะว่านางไปตรวจเอ็กโครอบนี้ก็น่าจะโอเคมากแล้วค่ะนะคะสำหรับโรคของนางเนาะนะคะ ผนังหัวใจไม่ชิดกันนะคะนางดีขึ้นมากๆแล้วค่ะแต่ขอแค่ รอคำยืนยันจากคุณหมอว่า อ่ะเลิกเป็นคนป่วยเนาะนะคะเท่านั้นนะคะนะคะ เนี่ยนางวิ่งนางไม่เหนื่อยเลยนะคะนางไม่หอบเลยนะคะ พากันกลับมาเดี๋ยวนี้เลยทั้งพ่อทั้งลูก อ่านะคะ เนี่ยค่ะรถผ่านไปผ่านมาเนาะนะคะก็จะเห็นเรานะคะอยู่แล้วเราอยู่มุมนี้นะคะ เดี๋ยวจะขอจาก เพื่อจะดีนะคะพี่จิงเนาะนะคะติดตั้งหลังคานะคะส่วนประจุงก็จะเป็นพื้นให้เอาแอลนะคะค่ะนะคะ ก็ ขอบคุณมากๆค่ะที่ประจุงและ พี่จิงนะคะรักและเอ็นดูครอบครัวเราเนาะนะคะอ่ะไปต่อ อันดีๆเรียกนะคะ พาชมรอบๆบรรยากาศยามเย็นนะคะเฮ้ยทำอะไรอะ รถรถรถไม่เยอะนะคะแต่ว่า พาน้องวิ่งวิ่งเล่นได้เนาะนะคะรถไม่เยอะเท่าไหร่ เอาหน่อไม้มาแล้ว แม่บอกว่าอย่ากรีด นั่น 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 ลงมา เดี๋ยวลงมา ค่ะ ไม่เห็นแล้ว ลงมา ลงมาได้แล้ว พอแล้ว พอแล้ว แค่นั้นแหละ มันคันค่ายจะได้กระจมคันค่ายอีก โอ้ยุ่งยากทั้งพ่อทั้งลูกเลย มา เนี่ยนะคะ อันนี้จะเป็นอาคารนะคะ อาคารคอนโดเนาะนะคะ น่าจะ น่าจะหลายห้องอยู่เนาะนี่ตรงนี้เนาะ มีลิฟต์ด้วย นะคะสิ แม่ลิฟต์ป่ะคะแม่แล้วเนาะ นะคะ
อ๋อ
คนรักคนอาศัยเยอะอยู่นะคะ ตรงนี้ มีซอยล้อมรอบบ้านป้าจุงนะคะ หรือเธอเล่นเยอะเลยยายมุก อ่ะ
ยอมให้ดูนะ
นี่ค่ะ อย่างนี้ก็มี
ดูนะ
ด้านนี้ก็เป็นคอนโดเหมือนกัน
ให้ดูนะ ทุกคนให้ดูนะ
นะคะ อพาร์ตเมนต์หรือเปล่า
คุณให้แม่ให้ดูนะ
โอ้ย คักดอก เอาหน่อไม้ใหญ่ๆเราจะไปต้มกินกับน้ำพริกแจ่วนะคะ รถมา นั่น นี่แหละค่ะนะคะ ก็มา รีวิวให้ เอฟ ซี ได้ชมนะคะ ว่าทำไมเราเงียบนะคะ ฮะ ประตูสีฟ้าประตูเปิดวาล์วน้ำป้าจุ๋ง อ่านะคะ นี่แหละค่ะนะคะ เราไม่ได้เงียบนะคะ เรากำลังเริ่มโครงการของเราแล้ว ไม่เอาแล้วค่ะ จบกำแพงแล้วนะคะ เอาแบบโชว์เลยค่ะ เอฟ ซี นะคะ เราไม่เจาะกำแพงนะคะ เดี๋ยวติดทำพื้นเสร็จ ตัดต้นไม้เสร็จนะคะ ติดตั้งโครงหลังคานะคะ และเราจะอัปเดตให้ เอฟ ซี ได้ชมเป็นระยะระยะเนาะนะคะ ว่าออกมาแล้วจะดูดีและ perfect ขนาดไหน นะคะ
ไฟไหม้อ่ะ
บ้านไฟไหม้อะไรไม่ใช่ บ้านโอ้ นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องมุกตาด้วยนะคะ ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทั้งสองท่านที่รักและเอ็นดูครอบครัวเรามากๆเลยค่ะนะคะเดี๋ยวขออนุญาตจบคลิปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
ไปเล่นสนนะ
ฮะ
จะไปเล่นสนนะ
จบคลิปแม่ก่อน
บ๊ายบาย
เข้าบ้านเข้าบ้านรถมา เข้าบ้านเข้าบ้าน